คือตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยน่ากังวลนะคะเนื่องจากว่าระดับน้ำทางตอนบนลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก็เลยทำให้เขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ยังคงการระบายน้ำในอัตราเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ แต่วางใจไม่ได้เพราะอีก สองถึงสาม วันข้างหน้า อาจจะต้องมีการพิจารณาปรับเพิ่มการระบายน้ำเพื่อรองรับปริมาณน้ำจากฝนที่จะตกต่อเนื่องทางตอนบน
ค่ะครับ
แล้วก็จะตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตกลงมาเยอะแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุยางิด้วยค่ะ โดยเทศบาลเมืองสิงห์บุรีมีการประชุมเตรียมความพร้อมกัน เพื่อที่จะรับมือสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเบื้องต้นได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณใต้สะพานบางระจัน ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ติดแม่น้ำเจ้าพระยา และติดตั้งป้ายแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน เพื่อความปลอดภัยในการสัญจร เพื่อระบายน้ำเจ้าพระยาที่ไหลเข้าท่อ มายังเขตชุมชนเทศบาลเมืองสิงห์บุรีค่ะ นายณรงค์ศักดิ์วิงวอนนายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีพร้อมคณะ ร่วมกันกรอกทรายใส่กระสอบจำนวน สองร้อย ถุง เอาไปอุดช่องว่างของเขื่อนฝั่งตะวันออกทั้งหมด และอุดท่อทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา หากว่าเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในอีก หนึ่งถึงสาม วันข้างหน้าโดยทางเทศบาลเมืองสิงห์บุรีก็มีความพร้อมรับมือน้ำเหนือนะคะ แต่อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ติดตามเสียงประกาศตามสายเอาไว้ด้วย รวมทั้งติดตามเพจของเทศบาลเมืองสิงห์บุรี เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำวันต่อวันเพื่อความไม่ประมาทด้วยนะคะ ล่าสุดระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยายังทรงตัวค่ะ แต่ว่ามีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย และพื้นที่เสี่ยงบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ ระมัดระวังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นด้วย โดยเฉพาะบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทอง คลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา แม่น้ำน้อย ตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย และพื้นที่เสี่ยงขนย้ายของยกขึ้นที่สูงนะคะ ป้องกันความเสียหาย แล้วก็ขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังคงใช้ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา รับน้ำเข้าไปในอัตราที่เหมาะสมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกค่ะ ถ้าหากว่าระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้น และส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้น จะมีการแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไป เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ
ทั้งนี้กรมอุทกกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือค่ะ มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ จะเกิดสถานการณ์น้ำทะเลหนุนขึ้นอีกครั้ง อาจจะส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการ ยกตัวสูงขึ้น จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังระดับน้ำในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเตรียมรับมือทั้งน้ำเหนือที่ไหลลงมาจากฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติม
ครับ
รวมทั้งน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
อืม